那样样真啊！
แล้วก็ศิลปะก็ก็คือเหมือนเดียวกันเลยก็คือว่า นี่เป็นใบเล็กลายแบบสวยๆเลยครับ มีดสองเล่มนี้นะครับผมราคาไม่แพงครับราคาย่อมเยา เอาดินนี่ไปใส่กระสอบนะครับแล้วก็ เอาไปเลี้ยงไว้ห่างก่อนว่าระดับน้ำอันนี้สูงขึ้นแล้วนะครับ ส่วนด้านล่างไปก็จะต่ำลงไปเดี๋ยวไปดูอันอื่นต่อครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับนะครับนี่คือช่องมีซะป๊ะนะฮะ วันนี้เข้ามาในป่านะครับผมพร้อมกับชาวบ้านนะครับ หลายหมู่บ้านนะครับทั้งหมดอยู่สิบหกหมู่บ้านนะครับ ซึ่งวันนี้นายอำเภอเพิ่งมาเปิดงานเพื่อทำฝายชะลอน้ำของอำเภอเชียงดาว อ่าน่าจะเป็นของตำบลปิงกงนะครับผมทั้งหมดสิบหกหมู่บ้านเนี่ยเปิ้ลจะมาทำฝายส่งตัวแทนมาหมู่บ้านละสิบคนนะครับ สิบคนนี้จะมาทำฝายหมู่บ้านหมู่บ้านละหนึ่งจุดนะครับเป็นเป็นฝายแมวนะครับเป็นฝายชะลอน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศในงานนะครับซึ่งความจริงแล้วนอกจากการทำฝายแล้วก็ยังจะมีการปลูกป่านะครับผมปลูกต้นไม้โดยนักเรียนนักศึกษาที่มาจากโรงเรียนในชุมชนด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปพบกันในคลิปเลยครับ
那样样真啊！
挂电话的，不能接。
这个五分，这来。
ช่วงนี้เมียกำลังท้อง ต้องเมียน่ะก็ต้องใช่ไหมโอ้แม่ระวังแม่น้อยต้องมาละ
อันนี้เปิ้นฮ้องว่าดอกบุกนะครับคุณผู้ชมซึ่งถ้ามันแก่แล้วก็มันจะส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็มันจะมีแมงข้างในนะครับ
เออมีที่รอบมากะ
ถ้าหัวแก่ๆมันจะมีจี้หลอบข้างในเนาะ
เออที่รอบมีบุกของห้องบุกไอ้
ครับ ครับแต่ว่าถ้าหัวมันเน่าละ
เออถ้าหมูมันเน่าแมงแมง
อ่าแมงมันก็จะลงไปอยู่ที่หัวด้านล่างนะครับผม
นั่นละ ถ้าตัวนี้เน่านี่เนาะ
นี่นะครับครับผม
นั่นละแต่นักนะเนี่ยมีหลายตัว
ครับ ครับ ตอนนั้นที่เราเคยไปถ่ายหัวเดียวนี่ได้สองร้อยกว่าตัวนะครับสุดยอดขนาดเลยครับผม
ล่าล่าล่าได้ก็ได้ก็เร็วมากว่ะ
ที่ไหน
นี่อ่ะ
เสียงรถมันดังย่ะ
เก้ากายเนี่ย
นายอำเภอเปิ้นเปิ้นเปิดแล้วกันนะครับ
ยัง
ยังไม่ได้เปิด
เดี๋ยวเข้าประมาณเก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่งเปิ้นจะมาเปิดพิธีเนาะ
เปิดพิธีเดี๋ยวนี้ก็เตรียมสถานที่ของฝ่ายของมันเลย
ครับ อ๋อ
จุด
คือหมายความว่าหมู่บ้านละหมู่บ้านละจุดเลยกะ
ไว้ หมู่บ้านละจุด
สิบหกสิบหกจุดโอ้
หกหมู่บ้าน จุด
เป็นฝายชะลอน้ำนะครับเนาะ
อ่าเป็นไปเป็นเพราะว่าเพิ่นเพิ่นฮ้องว่าฝ่ายแมว
ฝายแมวเนาะครับ แล้วก็มีการได้ข่าวว่ามีการปลูกป่าหรือว่าอย่างตัวเนาะ
อันนี้รักนี่คือปลูกป่า
อ๋อครับนี่นะครับคุณผู้ชม เป็นลักที่อ่าเปิ้นเปิ้นทำจุด อ่าจุดหมายไว้เพื่อจะเอาต้นไม้มาปลูกเป็นเป็นต้นอย่างครับต้นสักนะ
อ่าไม้ไม้ไม้เหรอที่ที่ดอกสีเหลืองๆที่ต่ำข้างทาง
อ๋ออ๋อไอ้ราชพฤกษ์นะ
เออมันราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์ครับครับ
ที่ประมาณห้าร้อยต้น
ห้าร้อยต้นนะครับมีการบวชป่าด้วยเนาะโอเคนะครับผม ที่เราพูดคุยไปตะกี้เป็นผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้หลวงนะครับของหมู่บ้านที่มีซะป๊ะอยู่นะครับคุณผู้ชม แนวลักนี่เป็นแนวที่เปิ้นจะขุดไว้เพื่อจะให้นักเรียนนะครับมา ปลูกเปิ้นเขาว่าเป็นต้นราชพฤกษ์นะครับ ในการซ่อมแซมในจุดที่ต้นไม้มันตายไปครับผม อันนี้เป็นห้องอ๋อเป็นของหมู่บ้านของมีซะป๊ะเองนะครับ นี่นะครับ ทีมงานครับผม ทีมงานนี่ไปสร้างมาหลายฝ่ายแล้วนะครับ
งั้นเราก็สอบอย่างเดียว
อันนี้เตรียมสถานที่ไว้เนาะอ๋อ
เราเอาทับบนไงแดงบ่าทับบนเนี่ย
เปิ้นเฮือหมู่บ้านละกี่คนครับ สิบคนสิบหกหมู่บ้าน หมู่บ้านละจุด อ๋อ
บ้านละฝ่าย
พูดเราไผ่ทางใด
โอ้ไอ้หลุด
อ๋อ ไอ้ลูกไหนแม่นวะใจรู้
ลักอ่ะลักอ่ะแปลงมันงามหน่อย
ก็จะพยายามเก็บภาพให้ได้นักที่สุดนะครับเพราะว่ามันหลายจุดนะครับคุณผู้ชมซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันสิบหกหมู่บ้านนะครับสิบหกหมู่บ้านนะหมู่บ้านละจุดก็เป็นสิบหกจุดในเรื่องของฝ่ายอ่าฝ่ายแมวนะครับแล้วก็ นักเรียนนะครับนักเรียนโรงเรียนบ้านปางเฟืองนะครับ ก็จะมาร่วมปลูกป่าแหมนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็จะพยายามเก็บภาพให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมแต่คิดว่ามันคงหมดแล้วครับเพราะว่ามันเยอะมากๆเลยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นท่านนายอำเภอคนใหม่เนาะ อ่าเพื่อเล็งเห็นความสำคัญของธรรมชาตินะครับ อันนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ นี่อีกหนึ่งจุดอันนี้ของหมู่บ้านอย่างครับ โอ้น้องเต่านะครับรวดเร็วกับเปิ้ลครับพอฝังรักเรียบร้อยละ นี่นะครับ รอกระสอบอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวกระสอบมาเปิ้ลจะเอาดินใส่กระสอบกันครับ อ๋อแล้วก็เอาไว้ตรงกลางเนาะอ๋อนี่นะครับ ตรงนี้มันค่อนข้างจะอ่าเปิ้ลฮ้องมันเป็นดินเหนียวนะครับแล้วก็ อ่าเราสามารถเอา เอาลักเนี่ย ปักลงไปนะครับแต่ว่าตอนที่เราไปทำทุกครั้งที่ปาคุณผู้ชมไปทำเนี่ย มันจะเป็นหินเนาะเป็นหินแล้วก็มันไม่สามารถปักหลักได้เราเลยใช้วิธีเอากระสอบนะครับ อ่าใส่ดินแล้วก็เรียงเป็นแนวแล้วก็ที่นี่เอาดินใส่ทางกลางเป็นคันคล้ายๆอ่าเชิงเทินเนาะ แต่อันนี้โชคดีนะครับคือว่ามันสามารถปักหลักได้ นี่นะครับ ตรงนี้แหมจุดนะครับที่มีดอกบุกนะครับคุณผู้ชม ถ้ามันแก่มานี่เราสามารถเอาแมลงที่อยู่ด้านในหรือว่าต้นหอมว่าจิหลอบบุกนะครับเอาไปกินได้นะครับ แต่อันนี้มันยังไม่มีนะครับมันยังนุ่มอยู่ สภาพของลำห้วยลำน้ำที่คุณผู้ชมเห็นนี่นะครับ มันเป็นจุดที่เราเคยมาถ่ายเกี่ยวกับวิถีชีวิตชาวบ้านที่มาหาป่าหาสัตว์น้ำต่างๆมาก่อนนะครับ แต่รอบนี้มันจะเป่งหน่อยเพราะว่าเปิ้ลมาเคลียร์พื้นที่นะครับเคลียร์พื้นที่เพื่อจะเข้ามาทำฝาย ดอกอันนี้โห อันนี้หมู่บ้านอย่างครับ โอ้ปังเฟืองเปิ้ลไปไกลแล้วนะครับดูเปิ้ลฝังลักแล้วก็มี อ่าไม้นะครับผมไม้กั้นเรียบร้อยละตอนนี้รอกระสอบครับน้อง
ครับโลกระสอบ
รอกระสอบใส่ดินนะครับ พยายามจะเก็บภาพให้ได้เยอะที่สุดนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ มันคงจะบ่หมดเพราะว่า แม่ละครับผมสปาชาแนลนะ
เอาไก่ฟรีใจเล่ากลมเด้อ
โดเล่ากลมก่อนเปิงดีคนหลายเลี้ยงคนน้อยกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกดไลค์กดอย่างเดี๋ยวส่งดาวให้ตัวอ่ะ กดไลค์ให้ขึ้นหุ้งนะ
ดอ นี่นะครับ เดี๋ยวจะเดินสำรวจไปเรื่อยๆนะครับ คงจะแหมหลายจุดนะครับเพราะว่าตั้งสิบหกจุดกันเนาะ ไม่ใช่ของน้อยๆนี่ก็มีหลุมเอ๊ ตัวนี้มันน่าปลูกเลยเพราะว่ามันเป็นแตงนะครับ เป็นแตงแล้วก็เอามาปลูกตรงนี้ก็เดี๋ยวมันรถจะย่ำใส่มันนะ มันน่ามาปลูกเลยเนาะ ใกล้แตงแล้วมาได้
นี่ปักรับไหมแล้วก็มาเป็นปลายเลยนะ
อ่าน อันนี้หมู่บ้านอย่างเดียวเข้าไปพอนะครับ คนก็หลาย นี่หมู่บ้านอย่างครับ บ้านใหม่สามัคคีนะครับจุดนี้คุณผู้ชมโอ้ของเปิ้ลกินบอมลู <laughs> นี่นะครับ <laughs> นี่นะครับ บ้านใหม่สามัคคีแล้วก็เดี๋ยวเปิ้ลจะรอกระสอบนะครับหลังจากที่เปิ้ลปักลักเรียบร้อยแล้วเนี่ย เปิ้ลจะเอากระสอบมาใส่ดินแล้วก็อ่าเอามากั้นเป็นแนวเปิ้ลเขาว่าฝายฝายชะลอน้ำหรือว่าฝายฝายแมวนะครับ
กว้างตัวใดครับ
นี่นะครับ
กว้าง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 ของฝ่ายอะ ประมาณห้าสิบหกสิบเซนครับ
อ่ามา
ช่วงช่วงกลางมันอะที่จะใส่กระสอบอะ
ตอนผมใส่นั่นโอ้นั่นผมแกล้งเพราะว่าผมเขาตอนผมเขาทำนั่นผมเขามามีลักเพราะเพราะจุดที่ผมเขาทำมันเป็นหินครับ
อ๋อ
มันเป็นหินคือเขาบ่สามารถจะปักลักได้ก็เลยใช้วิธีเอากระสอบใส่ดินก่อแล้วก็
ครับ
ใส่ดินโอ้เป็นสองสามเมตรปุ่นของเขาอย่างเงี้ย
โอ้กว้างหาลุง
ครับ อันมันบัดอยู่ครับ
ครับ
เพราะว่าอันมันบัดได้ปักลักครับตอนนั้นนะ
มันมันมีรักมีห้าวเนาะ
แม่นครับ
ครับผม
แต่ถ้ามีลักอีนี่บ่ต้องแกว้งกันได้นะสบายสบาย
เอาหมดหินกระสอบเนาะ
ครับ
สำหรับหวังยาวหวังยาวเนาะ
<laughs> ไปดูต่อนะครับอันนี้หมายความว่าหมู่บ้านอะไรอย่าง หลายจุดเลยนะครับ สวัสดีครับอันนี้หมู่บ้านอะไร
แม่ปามครับ
อันนี้แม่ปามนะครับคุณผู้ชม อันนี้หมู่บ้านแม่ปามนะครับ อ่าจะโอ้ทำแนวทำใจไม้ในการเป็นโครงสร้างอย่างดีเลยนะครับ อ่า จะหนาแน่น เหมือนกันครับทุกจุดตอนนี้กำลังรอกระสอบเพื่อจะเอามาใส่ดินนะครับ ลงไปด้านล่างนี่แหมกี่จุดหมูครับแหมกี่หมู่บ้านหมู แหมหลายอยู่เนาะประมาณสิบหกอยู่เนาะเออพอสิบหกก็หรอเดี๋ยวไปต่อครับ คนหลายขนาดครับ
ข้างใน
จุดที่ผ่านมานี่นี่เราเคยมาถ่ายตอน วิถีชีวิตชาวบ้านตอนมา หาปูหาปลากันนะครับเยอะแยะมากมายเลย ก็แต่ละจุดนะครับ นี่หมู่บ้านอย่างครับ
ห้วยจะข้านครับผม
อันนี้ห้วยจะข้านนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ
หมู่บ้านห้วยจะข้านครับ
จุดนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นหินขานเนอะ
แม่นครับ
ฝังรักบอกให้เข้านะครับ
แม่นแม่น
<laughs> นักแกครับครับแม่นละแม่นละ
เป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเอาไม้นี่เอา
ครับ
ขอขอไม่ถุงปูนนะครับ
อ๋อแม่นละครับแม่นละครับ กูจุดกำลังกำลังลอกกระสอบเหมือนกันหมดเลยครับตอนนี้ครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ อันก็แสดงว่าในตำบลปิงโก้งนี่มีหมู่บ้านทั้งหมดสิบหกหมู่บ้านนะครับเพราะว่า อ่า อ่าเพราะว่าอันเปิ้นเปิ้นเปิ้นวางจุดไว้สิบหกจุดนะครับ แต่ลุมเปิ้นมามีแล้วกะ มีก่อนแต่ลุมเปิ้นมีอยู่กะโอ้ เยอะมากนะครับคุณผู้ชม เยอะจริงๆวันนี้อาจจะชิวๆสบายเดินไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> เพราะว่า กูคลิปที่ผ่านมานี่ทุลักทุเลคือต้องแสดงเองแล้วก็ต้องถ่ายทำเองเนาะแต่ว่ารอบนี้เรามีนักแสดงเยอะแยะมากมายนะครับ แค่สิบหกหมู่บ้านนี่ก็ร้อยหกสิบคนแล้วครับแล้วก็เจ้าหน้าที่แหมรวมๆแล้วสองร้อย สามร้อยชีวิตนะครับที่มาในวันนี้สองร้อยกว่าชีวิตครับผมนี่หมู่บ้านอย่างครับ
หมู่บ้านแม่หมกตู้ครับ
แม่ปะกู้นะครับผม นี่นะครับผม กำลังหาจุดอยู่นะครับมาที่หลังก็เลยได้จุดที่กว้างหน่อย <laughs> โอ้ถ้ากว้างขนาดนี้นี่ค่อนข้างจะลำบากนะครับ แต่จุดนี้เสียเปรียบนะครับเพราะว่ามันเป็นหินขานเนาะมันจดลักบักให้ลง ครับนี่นะครับ จุดนี้เราเคยมาถ่ายแล้วนะครับ ตรงนี้นี่ตอนนั้นเรามาถ่ายอ่าวิถีชีวิตชาวบ้านตอนที่เพิ่นมาแตงป่านะครับมาถ่าย หาปูหาปลานะครับ นะครับระยะทางที่เรามานะครับคุณผู้ชมสังเกตว่า ในธรรมชาติมันมีอาหารตลอดครับอันนี้เป็นห้องต้นบอนนะครับจำได้ก่อนในคลิปที่เราไปหาบอนมาแกงนะครับ อันนี้แหมแม่น้ำหนึ่งนะครับซึ่งอ่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า ในจุดที่ผมมาเนี่ยเปิ้นฮ้องว่าอ่าน้ำหมาดนะครับผม ซึ่งน้ำหมาดเนี่ย มันต้นน้ำแท้ๆแล้วเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งตะวันตกนะครับแล้วก็มันจะไหลลงดอยมาซึ่งต้นน้ำจริงๆแล้วเนี่ย ในหน้าแล้งน่ะน้ำมันจะแห้งหมดนะครับมันจะมามีน้ำ แล้วมันจะมาพุดออกจุดเนี่ยตรงบริเวณด้านทิศใต้ของหมู่บ้านนะครับผม แล้วทีนี้น้ำจุดนี้ก็จะไหลลงไปนะครับ ถ้าสงสัยว่าไหลไปจุดไหน ถ้าเราเดินตามน้ำนี่ไปเรื่อยๆประมาณห้ากิโลหกกิโลเนี่ย มันจะไปผ่านจุดตรงที่พระธุดงค์เปิ้นอ่าพักอยู่แล้วก็ไปผ่านหน้าบ้านลุงผายหรือว่าลุงกลางป่าที่ว่าแกอาศัยอยู่ในป่าคนเดียวนั่นแหละครับ ไปทานไปไปถึงจุดนั้นแหละ แล้วเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย แม่น้ำจุดนี้นะครับ มันจะไปบรรจบกับแม่น้ำปาม ซึ่งจะอยู่บริเวณสวนสวนส้มของลุงน้องที่เขาไปไปไปกินส้มทุกครั้งนะครับ นั่นแหละมันจะไปบรรจบกันจุดนั้นแล้วก็ ทีนี้แม่น้ำสายนี้เนี่ย ท้ายที่สุดแล้วมันจะไปลงน้ำปิงนะครับ ไปลงน้ำปิง น้ำปิงนี่เป็นแม่น้ำหลักเส้นใหญ่ที่สุดของภาคเหนือเนาะ อ่า ที่สุดแล้วก็ไปสู่นั่นแหละครับ เจ้าพระยาแล้วก็ลงทะเลไปเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันหมดนะครับ อ่า มีการทำฝาย มีการปลูกต้นไม้เพิ่มเติมเนี่ย ก็จะทำให้เรามีธรรมชาติ อ่า มีป่าไม้ มีน้ำได้ใจ อ่า ไปในระยะยาวๆเลยนะครับผม
ถ้าน้องไม่แปลงต่อข้างนอกไปจักตอกอย่างนะฮะ
ครับคุณผู้ชมในระหว่างที่เรารอกระสอบนะครับผม ผมมีอะไรมาอวดครับผม อันนี้ผมขึ้นไปอำเภอเวียงแหงมานะครับ ไปทำพิธีอ่าองค์การบวงสรวงเนาะ แล้วทีนี้ก็ไปแอวหาศาลาที่รู้จักกันนะครับ เปิ้นเป็นอ่าศาลาตีมีดนะครับผม ก็คือศาลาเม่นนะครับ ก็ไปได้มีดมาสองเล่มครับผม เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับ ทั้งสองเล่ม อันนี้เป็นมีดขนาดพกพากระทัดรัดนะครับผม ก็อ่าให้ดูเล่มที่หนึ่งก่อนนะครับผม อันนี้เป็นเหล็กตะไบนะครับ ซึ่งความจริงแล้ว อ่าตัวใบมีดเองเนี่ยมันตีมาจากตะไบนะครับผม เนี่ยชัดก่อน เดี๋ยวให้กล้องมันโฟกัสก่อนนะครับ ชัดก่อน นี่นะครับ เป็นตะไบนะครับผม แล้วก็ถูกตีขึ้นรูปมาจากตะไบเสร็จเรียบร้อยแล้วในด้ามนะครับ ก็สวยงามนี่ครับ ในด้ามเองก็สวยงามนะครับ ด้ามนี้จะเป็นไม้แล้วก็พันด้วยใยไหม แล้วก็เปิ้นก็ทาฮักทาสีอย่างของเปิ้นเนาะ มีการทักไว้เป็นอ่าพิลอดนะครับ แล้วก็ อ่าบริเวณ บริเวณปอกของมันนี่น่าจะเป็นเสื้อลูกปืนนะครับ ด้านหลังนี่มันแน่ใจเหมือนกันว่าเป็นวัสดุน่าจะเป็นเขาควายหรืออะไรอย่างนะครับ นี่นะครับ ความยาวก็ประมาณนี้นะครับอ่าเอกลักษณ์ของมีด ของสลานี่ก็คือเปิ้นจะพันพันใยไหมเนาะ ฟักนี่ก็พันใยไหมเหมือนกันนะครับ เป็นไม้ไม้ทำขึ้นลูกขึ้นมาแล้วก็ พันด้วยใยไหมแล้วก็ทาสีทาฮักนะครับผมสวยงามนะครับ กำลังใจเลยครับผม เดี๋ยวก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาให้ดูเล่มที่สองยิ่งสวยครับ นี่นะครับ ขนาดไล่ๆกันนะครับผมความยาว ขนาดความยาวไล่ๆกัน แล้วก็ศิลปะก็ก็คือเหมือนเดียวกันเลยก็คือว่าเพื่อนจะพันด้วยใยไหมแหวนพี่หลอดเอาหวายมาพันเป็นพี่หลอดด้วยนะครับแต่อันนี้ด้ามนี่จะเป็นรูปมะเฟืองนะครับคล้ายๆกีบมะเฟืองเนาะแต่ความพิเศษของเล่มนี้ก็คือ นี่ครับ กล้องโฟกัสก็ ใบเป็นใบเล็กลายนะครับคุณผู้ชม นั่นก็โอ้โหสวยงามครับ นี่เป็นใบเล็กลายแบบสวยๆเลยครับ ผมได้มาสองเล่มนะครับผม อ่าเดี๋ยวจะบอกจุดเด่นว่า ศาลานี้นะครับถ้ามีดถ้ามีดเล่มน้อยนะถ้ามีดใช้งานนี่ก็จะตีเป็นเล็กแกงเล็กก้าเลยนะครับคือว่า อ่าความข้อดีของมันก็คือเวลามีดเนี่ยเวลาความกล้าเยอะๆก็คือว่ามันจะคมมากๆนะครับ คมมากแล้วทีเนี้ย เราใช้งานก็คือใช้ตัดใช้หั่นใช้ซอยนะครับผม อ่าไม่ควรนำไปทุบนะครับเพราะว่าข้อดีของมันก็คือมันจะคมมากและที่สำคัญก็คือ แทบจะบ่ต้องรับนะครับใช้ยาวๆเลยบ่ต้องฝนต้องรับกันเลยแต่ว่าข้อเสียก็คือว่าห้ามเอาตีแนวนอนแนวเปิ่มนี่นะครับห้ามมาทุบเพราะว่ามันกล้าจัดเนี่ยอาจจะหักได้นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติไผ่แค่ได้แบบ มีดเดินป่าใหญ่ๆอันนั้นพวกก็จะตีแหมตำราหนึ่งก็คือจะมีความเหนียวตัวอันนั้นจะบ่หักง่ายๆนะครับผม ใครสนใจนะครับสองเล่มนี้ ผมมีออเดอร์มาสองเล่มนะครับเดี๋ยวทักเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ในคอมเมนต์ปักหมุดเนาะ คอมเมนต์ปักหมุดก็หมายความว่าถ้าเราแตะเข้าไปดูในคอมเมนต์เนี่ยมันจะอยู่บนสุดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะฝาก ไอ ดี ไลน์ไว้เป็นไปได้อยากจะให้ทักมาทางไลน์เอาเพราะว่ามันจะได้ส่งรูปส่งรายละเอียดอย่างให้กันง่ายนะครับผม ที่สำคัญนะครับพิเศษสุดๆมีดสองเล่มนี้นะครับผมราคาไม่แพงครับราคาย่อมเยาและใครก็สามารถจับต้องได้ในราคานี้นะครับอยากรู้ว่าราคาเท่าใดเดี๋ยวเข้าไปในไลน์แล้วก็ไปถามในไลน์นะครับผมนะครับไป เดี๋ยวเราได้กระสอบแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำฝ่ายกันต่อไปเลยครับ บริเวณด้านหน้าบุญนะครับก็จะมีนายอำเภอนะครับก็จะมี เวทีแล้วก็นายอำเภอจะมาเปิดงานแล้วก็ ตัวแทนของแต่ละหมู่บ้านเนี่ยก็จะไปเอานี่นะครับเป็นกระสอบนะครับคุณผู้ชม กระสอบต่างๆเพื่อเอามาใส่ดินในการทำฝายแต่ว่าผมไม่ได้ไปถ่ายตอนนายอำเภอเปิดงานนะครับเพราะว่า มันไกลนะครับแล้วก็ผมมาถ่ายบริเวณที่เพิ่นเริ่มทำงานกันก็เลย พลาดโอกาสที่จะได้ไปถ่ายแต่ก็เป็นอย่างครับเดี๋ยวคิดว่าท่านก็คงจะ ลงมาดู ในแต่ละจุดที่เพิ่นทำงานกันนี่นะครับ
มือเหรอ
พูดไปไอ้ไปเอาของบกมาอย่าง
กาว่าเขาจะหกล้อมาดามไอ้เอิมฮะนะ
แกะอย่างพี่เป้ามาละมาลง
มันต้องไปฟังพูดฟังเสียพ่อง เนาะ
จานเดียวเนาะจะสองแกนเนาะจานเดียวอย่าง
แต่เนี่ยไปจะทับไอ้เอิมขึ้นอยู่
ตาใส่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวขยับไป
อ๋อสวัสดีครับ
เดี๋ยว พ้นจากจุดของหมู่บ้านมีซะป๊ะแล้วเดี๋ยว เราไปดูนะครับในจุดของหมู่บ้านอื่นพ้องเราคุณผู้ชมเนาะ ไปดูว่าความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับตอนนี้เวลาเกือบสิบโมงแล้วนะครับความจริงผมต้องรีบมาเพราะว่า เดี๋ยวต้องไปธุระที่อื่นด้วยเนาะ แต่เราก็พยายามจะเก็บภาพบรรยากาศ ให้ท่านผู้ชมได้ชมจนจบเลยนะครับผม จุดนี้ก็เริ่มแล้วนะครับซึ่ง สังเกตได้ว่าการทำของแต่ละหมู่บ้านก็จะเหมือนกันนะครับอย่าง บ้านหนองเตานี่เพิ่งจะทำอย่างแข็งแรงมากครับคือทำเป็นแนว ลักฝายในสองแนวนะครับแล้วก็จะเอากระสอบใส่ดินแล้วเอาไว้ตรงกลางซึ่งโอกาสที่มันจะพังทลายจะมีน้อยเพราะว่าเพิ่นทำลักไว้สองจุดนะครับ สองแนวนะครับผม เดี๋ยวก็ดูไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นของ อ่าหมู่บ้าน น่าจะปังเฟืองนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างหน่อย อ่าครับเปิ้นปิกบ้านกันไปหมดละเดี๋ยวผมจะมาถ่าย อ่าตอนที่มันสำเร็จแล้วนะครับผม นี่นะครับโอ้น้ำน้ำขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชม มันก็ระดับน้ำต่างกันแล้วนะครับ อันนี้เป็นฝายแรกนะครับ นี่เป็นร่องรอยการขุดดิน เอาดินนี่ไปใส่กระสอบนะครับแล้วก็ เอาไปเรียงไว้ห่างก่อนเพราะว่าระดับน้ำอันนี้สูงขึ้นแล้วนะครับ ส่วนด้านล่างไปก็จะต่ำลงไปเดี๋ยวไปดูอันอื่นต่อครับ นี่ครับนี่ก็มา อีกหนึ่งฝายนะครับผม โอ้อันนี้แข็งแรงครับผม แต่ดูเหมือนว่า <laughs> น้ำ กักน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับน้ำน่าจะลอดด้านล่างนะครับ เพราะว่าระดับน้ำเนี่ย อ่ามันเต่ากันเลยซ้ายกับขวานะครับ ก็เหมือนกับว่าแต่ว่าแข็งแรงครับดูมีการจดตีลักอะไรอย่างแบบอย่างดีเลยนะครับผมเนี่ย มีค้ำยันมีอย่างต่างๆใช้ไม้ยูคานะครับผม ในการทำลักฝายแล้วก็มี กระสอบนะครับ ใส่ดินลงไปแล้วก็ เอามาเรียงเรียงเสร็จเรียบร้อยก็มีการตีนะครับลักเพื่อ อ่ายึดเข้าไปกับกระสอบแหมรอบหนึ่งนะครับผมอันนี้ถือว่าทำได้ดีครับผมแต่ว่าน้ำมันยังไม่อยู่เด้อต้องรอแหมสักพักนะครับผม เมื่อมันเซ็ตตัวกันเนาะ โอ้ได้ยินเสียงป่าออกแห้งนะครับ น้ำกับเพื่อมเลยครับดูว่า โอ้โห อันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับคุณผู้ชม อันนี้ระดับน้ำต่างกันยังเห็นได้ชัดเลยนะครับ อันก็ด้านนี้น้ำจะ น้อยๆนะครับแต่ว่าผมเห็นตะกี้ โอ้ป่าขึ้นแห้งขนาดเลยครับ นี่นะครับส่วนฝั่งนี้น้ำจะสูง ห่างกันประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะครับหนึ่งฟุตเนาะ น้ำจะสูงกว่าระดับ ด้านล่างนี่ประมาณหนึ่งฟุตครับผมแต่ดูครับพอมันกักได้หนึ่งฟุตเนี่ย หมายความว่าด้านบนเนี่ยมันก็จะกักไปเรื่อยๆก็เยอะมากเลยนะครับ อันนี้จะเดินไปดูนะครับ อีกตรงนี้จุดนี้น่าจะมีสองฝายนะครับ ฝายนี้เป็นของหมู่บ้านของ meซะป๊ะเองเนาะ นี่นะครับคุณผู้ชม โอ้โหเช่นกันครับผม กักน้ำได้ครับประมาณหนึ่งฟุตเหมือนกันครับผม เนี่ยเนี่ยปลาออกหะ ตะกี้เขาอยู่ฝั่งปูนนะครับ ตัวเนี้ย ออกแห้งขนาดครับ ปลาใหญ่ขนาดเลย นี่นะครับแล้วก็ การทำนะครับบริเวณด้านนี้น้ำจะน้อยเนาะ แต่ด้านที่ฝายกักน้ำไว้ก็จะสูงกว่ากันประมาณฟุตครับอันนี้น่าจะฟุตกว่าๆนะครับผม เดี๋ยวจะได้ถ่ายให้ฝั่งปุ้นก็จะเป็น ห้องแฮมหมู่บ้านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นแฮมหนึ่งจุดนะครับผม ผมคงจะไม่ได้ถ่ายให้ดูทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันเยอะนะครับสิบหกฝายก่อน อันนี้เป็นหนึ่งจุดที่เพิ่นทำไว้นะครับ ดูลักษณะแต่ละหมู่บ้านทำก็จะบ่เหมือนกันนะครับเนาะ การเทคนิคการการทำฝายจะบ่เหมือนกันนะครับ โอเคครับพอประมาณนะครับคุณผู้ชม พอประมาณสำหรับวันนี้ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับผม ก็พาคุณผู้ชมมาดูฝายเนาะ มาดูฝายแล้วก็ลวด เอามีดมาให้ดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปสรุปคลิปท้ายคลิปกันครับนะครับผมไปเลยครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมกิจกรรมวันนี้ก็คือมาสร้างฝายทั้งหมดสิบหกฝายนะครับด้วยความร่วมมือของอ่าชาวบ้านนะครับทั้งสิบหกหมู่บ้านนะครับ เป็นตัวแทนเนาะเป็นตัวแทนของหมู่บ้านหมู่บ้านละสิบคนสิบคนนะครับแล้วก็มีอ่า มีอ่าพวกกำนันเนาะพวกกำนันแล้วก็พวกหลวงบ้านหรือว่าผู้ใหญ่บ้านนะครับ มีนายอำเภอมาเปิดงานตัวเองนะครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เล็งเห็นความสำคัญของธรรมชาติ แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าใครสนใจนะครับเกี่ยวกับมีดนะครับผมมีดแบบอย่างดีเลยเกรดพรีเมียมนะครับก็เดี๋ยวตักไลน์ผมมาแล้วก็เดี๋ยวก็ไปอู้กันในไลน์เรื่องรายละเอียดนะครับผมรับรองว่าราคาย่อมเยาครับราคาไม่แพงครับผม อันนี้ราคาบ่บ่แพง ราคาจับต้องได้นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ โอ้แมงตึงตอมตา